โอ้โห วิว Amazing มากเลยค่ะ ที่ไหนนี่ โอ้โห
มีปลาด้วยแม่
นี่ อ้าวสวยมากเลยค่ะ
หนูกลัวมันตกอ่ะ
โอ้โห นี่
ก็ปลามันเปลี่ยนสีได้นะ
โอ้โห
มันอยู่หลายปีแล้วมันไม่ยอมเปลี่ยนสี
ปลาคาร์ฟนะคะ
แต่ตอนมันใหญ่มันจะเปลี่ยนสี
นี่ โอ้โห สุดยอดมากเลย
จริง
นี่
มันจะเปลี่ยนสีให้ดูนะ
อ๋อ มันจะวนน้ำอย่างนั้นเลยเหรอ มันจะวนน้ำแบบนั้นเลยเหรอ
ใช่
อย่าเอาเท้าไปแหย่นะ มันจะกัดเอา นั่งได้อยู่ค่ะ นั่งได้อยู่
โทรศัพท์
อ๋อ มันเยอะโอ้
หนูกลัวมันตายเพราะหนู อยากจะ
โอ้ยอย่าเอาเท้าไป อย่าถอดรองเท้าค่ะ ไม่ถอดหรอก โอ้ ไหนแม่มิ้นชูนิ้วหน่อย เอานั่งเหมือนเมื่อกี้นั่นแหละ นั่งดูก่อน นั่งดูวิวก่อน โอ้ พาน้องเมมิ้น
โอ้โหมีปลาแล้วด้วยนะคะ
แวะมาเข้าห้องน้ำนะคะ มานั่งชิวๆก่อน
มาแล้ว ปลาแล้วมันเดี๋ยวน้องนะด
นี่ พอดีมาเจอโอ้โห
ู
นี่ปลาคราฟยางสวย แน่แน่แน่อย่าลงไป
ไปใต้หนูอยู่ข้างในตรงนี้
อย่าลงไปเดี๋ยวมันตาย เดี๋ยวปลาตายเขาของเขา อือหือ สวยมากเลยค่ะ
แต่ อันนี้มันไม่ตีได้เลยนะคะ นี่มันเปลี่ยนสีได้เลยนะคะ
ไหนคะ เหรอ
นี่นี่ไงสีมัน
สีอะไรคะ
สีแดงนะคะอันนั้นเป็นสีเหลืองนะคะ
หันมาหน่อยสิ
นี่สีออก
สีแดงกับสีอะไร
เปลี่ยนได้
มีสีอะไรบ้างโอ้
โอ้โหปลา
มันมีที่เดียวเหรอคะ ไปดูมาฝั่งอื่นที่มีไหม ไปดู นี่ โอ้โห ตรงนี้เป็นน้ำตกนะคะ
มีน้ำตกด้วยนะคะ
ไหนคะ
น้ำตก
โอ้โห นี่เป็นน้ำตก
โอ้โห ปลาตัวเรือ มันจะอ้อมมาตรงนี้แล้ว
ไหนคะ
เราขึ้นไปข้างบนกันค่ะ
โอ้ยไม่ไป มันน่ากลัวนะ น่ากลัวไหมอ่ะ มันมิ้นบอกจะขึ้นไปข้างบน เอาขึ้นไปดู
ไม่รู้ขึ้นมาสิ
ขึ้นไปก่อน อ่ะ
ข้างบนอากาศดีมากเลย
เออ
นี่
โอ้โห โอ้โห ข้างบนมีวิวปลาคราฟนะคะ วิวรอบหน้าสวยมากเลยค่ะ นี่ปลาคราฟจุดเมื่อกี้นะคะ โอ้ ค่ะ
นั่งกันแม่
โอ้โห หวาดเสียวมากๆเลย
โอ้ยตรงนั้นก็มีกวางด้วยอ่ะแม่
โอ้ นี่
มีกวางด้วย มีกวางด้วยมันมาเดินได้เลย แล้วจะไป
หนูไม่กลัวตกเลยเหรอคะ
มา
ฮะ ทำไมไม่กลัวตกเลย
อ่ะก็ มันอ่ะมันจะขึ้นมันจะมา มันจะมาเพราะมัน
โอ้โอ้โอ้อ่ะไหนไหน
ไปมอง
ปาลงไปปา
อ้าว
อืม มีสวนสนามให้เล่นนะคะ โอเค นี่ ชิงช้า อ่ะนั่งดีๆค่ะ โอเค ไป ไม่อยากกลับแล้วนะคะนี่
นี่นะคะมันจะเสียอ๋อ หนูอยู่นี่
อ่ะ
หนูอยู่บ้านนะคะ
อ่ะลง
เป็นอะไรเด้อ
ร้องเพลงหน่อยร้องเพลงหน่อยให้เพื่อนๆหน่อย
ตับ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 
อ่ะลงมาเลยว้าว
ตับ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 
โอเคโอ้เสื้อผ้าเลยหมดเลยไปไปกินนุ่น เอาไปแล้วนะ
แล้วจะไปอยู่บ้าน แล้วต้องมากินกาแฟนะคะ
อืม
แล้วจะให้ลูก กลับด้วยแล้วก็ให้กินขนมนี่ นะคะ แม่ให้ กินตาเขียว ใบซื้อมาให้กินของบู
อืม
นะคะเนี่ย
อร่อยไหมคะ
อร่อย
อืมสุดยอดมากเลย
แม่ลูก